สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เรามาประเมินภาพรวม โดยทั่วไปของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะหรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วย การพิจารณาตามแนวทางหลักวิชาโหราศาสตร์ ภาคพยากรณ์เหตุการณ์โลกเหตุการณ์เมืองนะหรือที่เรียกว่า Mundane Astrology นะครับ สำหรับสำนักโหราศาสตร์ระบบนิรายนะฝั่งตะวันตกนั้นจะใช้ แผนภูมิ แคปโซล่านะครับซึ่งก็คือแผนภูมิที่อาทิตย์นั้นย้ายเข้าสู่ราศีมกร นะ เป็นตัวพิจารณาหลักเลยนะครับสำหรับภาพรวมประจำปีใดๆก็ตาม นะ แคปโซล่าคืออะไรแคปโซล่าก็คือ Capricorn นะ Solar Ingress นะนั่นก็คือ อาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมกรนั่นเองนะครับ และก็รูปแผนภูมิ ชะตาแคปโซล่านี้นั้น คือแผนภูมิที่สำคัญที่สุดนะในรอบปีเลยทีเดียวอันนี้หมายถึงภาพรวมนะภาพรวมทั้งหมด นะแต่ถ้าเกิดการพิจารณาช่วงระยะเวลาต่างๆนั้นก็จะมีแผนภูมิย่อยๆนะอีกนะฮะซึ่งไว้กล่าวในโอกาสต่อไป และนี่ก็คือแผนภูมิแคปโซล่าประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเรามาประเมินภาพรวมนะจากจุดปัจจัยที่ปรากฏอยู่นี้นะครับพร้อมๆกันเลยนะครับในแผนภูมิแคปโซล่านี้หรืออาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมกรเนี่ย เกิดขึ้นนะในวันที่ สิบห้า มกราคมปี หกสี่นะหรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเราจะเห็นจุดปัจจัยนะที่ สัมพันธ์กันนะที่สำคัญเลยเนี่ยนะฮะ ได้แก่นะอาทิตย์นะกุมกับพลูโตแล้วก็ร่วมกับเสาร์ในราศีมกรนะครับดูแล้วเข้มข้นนะ รุนแรงนะยิ่งกว่าปี สองพัน ยี่สิบ โดยดาวพลูโตนะครับจะสถิตอยู่ในราศีมกรเนี่ย จนถึงปี สองพันสามสิบเก้า เลยทีเดียว เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ ก็คือปี สองพันยี่สิบ เราเห็นแล้วอาการของโลกนั้น นะราวกับว่าเป็นอัมพาตกันไปทั้งโลกนะ แต่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น สภาพการที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็เกิดการต่อสู้นะฮะบนความขัดแย้ง เราจะเห็นผู้คนใช้ชีวิตตามลำพังโดดเดี่ยวนะครับ แยกไปอยู่อะไรอย่างนี้นะฮะได้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อความอยู่รอดของชีวิตตนเอง นะอาการเอาตัวรอดนะของชีวิตสืบเนื่องมาจากฤทธิ์ของโควิดในปีที่ผ่านมานั่นเอง ทัศนสัมพันธ์ระหว่างดาวเคราะห์ที่โดดเด่นนะฮะ นอกจากมีอังคารนะ ร่วมมฤตยูแล้วนะฮะยังมี คู่ดาวที่ทำมุมสัมพันธ์กันในระยะประชิดชนิดที่ขึ้นนำขึ้นแท่นเลยนะครับ ได้แก่พฤหัสมฤตยูกับอังคารเสาร์ พฤหัสกับมฤตยูนั้นนะพูดกันในความหมายของหายนะทางภัยธรรมชาติเนี่ยจะหมายถึงน้ำท่วมฉับพลัน นะแต่ในด้านดีนะก็หมายถึง ช่วงเวลาแห่งการเยียวยาฟื้นฟู การได้รับความช่วยเหลือ รวมไปถึงความก้าวหน้าทางวิทยาการสมัยใหม่นะฮะแล้วก็การปฏิวัติทางสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ การเคลื่อนไหว นะทางการเมือง นะของกลุ่มคนนะที่เรียกร้องนะเสรีภาพอะไรต่างๆ ทีนี้เรามาดูอีกคู่ดาวหนึ่งที่ขึ้นแท่นนำมาเช่นกันนะฮะคืออังคารเสาร์และซึ่งหมายถึงความโหดร้ายรุนแรง ความจงเกลียดจงชังนะความ รังเกียจ ดาวคู่นี้จะทำให้เราเห็น นะ รูปแบบของการทำลายล้างนะต่างๆมากมาย นะครับ รวมทั้งความยากลำบาก ยิ่งเมื่ออังคารเสาร์มาปรากฏในแผนภูมิประจำปีอย่างนี้นะครับ จะสื่อถึงสภาพการนะที่สร้างให้เกิดในความเกลียดชังและความขัดแย้ง นะครับ ซึ่งเป็นผลที่เกิดขึ้นมาจากความรู้สึกสะสมนะซึ่งเป็นความรู้สึกที่ ทำอะไรก็ไม่เกิดผลนะความรู้สึกละอายใจนะรู้สึกน่าอับอาย ความรู้สึกว่า ต่ำต้อยนะจน นอกจากนี้นะรูปแบบการทำลายล้างอื่นๆก็เช่นนะไฟไหม้เพลิงไหม้การระเบิดนะฮะและก็วิกฤตทางการเงิน แล้วเดี๋ยวเรา มาต่อขยายความในรายละเอียดกัน ในคลิปหน้านะครับ